สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ผู้หญิงที่คลำพบก้อนที่เต้านม แล้วสงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ ติดตามอาการและการสังเกต เพื่อรู้จักมะเร็งเต้านมให้ดียิ่งขึ้นครับ
สุภาพสตรีหลายท่านยังมีความเข้าใจผิด คิดว่าก้อนที่เต้านมที่ไม่เจ็บ ไม่มีอันตรายอะไร จึงปล่อยทิ้งไว้จนก้อนโต แล้วจึงค่อยมาพบแพทย์ ก้อนที่เต้านมอาจเป็นก้อนที่เป็นถุงน้ำหรือซิส หรือก้อนเนื้อก็ได้ ถุงน้ำหรือซิสเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามรอบเดือน ก้อนซิสจะโตขึ้นก่อนรอบเดือนมาและเล็กลงหลังรอบเดือนหมด ส่วนใหญ่ของก้อนซิสไม่เป็นอันตรายแต่อาจทำให้เจ็บได้ ส่วนก้อนที่เป็นเนื้ออาจเป็นได้ทั้งเนื้อดีหรือเนื้อร้าย ก้อนที่ไม่ใช่เนื้อร้ายมักเจอในคนอายุน้อย ส่วนก้อนที่เป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งเต้านมมักพบในคนอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป และมักจะไม่มีอาการเจ็บหรือปวด การตรวจก้อนที่เต้านมสามารถทำได้ง่ายๆด้วยการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง ผู้หญิงทุกคนที่อายุเกิน ยี่สิบ ปี ควรตรวจเต้านมด้วยตัวเองเดือนละครั้งในช่วงประจำเดือนหมดไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วัน ก้อนที่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่จะแข็ง และอาจทำให้เต้านมบุ๋ม มีแผล มีเลือดหรือน้ำเหลืองออกจากที่หัวนมได้ หรืออาจคลำพบก้อนที่บริเวณรักแร้ร่วมด้วย ผู้หญิงส่วนใหญ่เมื่อมีอาการเจ็บเต้านมและคลำพบก้อนจะรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจให้มั่นใจ ผิดกับผู้หญิงที่คลำพบก้อนที่เต้านมแล้วไม่รู้สึกเจ็บ มักจะละเลยปล่อยทิ้งไว้เพราะคิดว่าไม่เป็นอะไร สำหรับการตรวจเต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ช่วยให้สามารถตรวจพบมะเร็งได้ตั้งแต่ขนาดเล็ก และยังคลำไม่พบ ทำให้ผลการรักษาได้ผลดี วิธีที่ดีที่สุดคือการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง หากคลำพบก้อน กรุณาอย่าปล่อยทิ้งไว้ มะเร็งเต้านม หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรก สามารถรักษาให้หายได้ครับ
ผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้น ยิ่งมีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมสูง การป้องกันทำได้หรือไม่ รักสุขภาพมีคำตอบ สวัสดีครับ
ป้องกันมะเร็งเต้านมด้วยการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เส้นใยน้อย ออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วน และสุดท้ายงดสูบบุหรี่และงดดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปนหนึ่งสองสามปนสไทยประกันชีวิต กรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก